นะคะ
สวัสดีตอนเช้าวันฝนตกค่ะ ตอนนี้ 3:30แล้วนะคะฝนเพิ่งหยุดตกไป
ตอนนี้จะ 3 โมงแล้วนะคะเพิ่งมาให้อาหารไก่เพราะว่าฝนตกเพิ่งหยุดไปตอนนี้ก็เริ่ม
ไก่มารอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารไก่ แล้วก็ให้อาหารกบ
ปล่อยๆอีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ไก่มารอแล้วนะคะ
แล้วจะพาทุกคนไปดู ว่า
เดี๋ยวให้อาหารไก่นะคะเป็น
ปลามันขึ้นหรือเปล่าที่
เศษอาหารทุกคนดู
ท่อน้ำนะคะ
ฟ้าครึ้มมาอีกแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนดู
ค่ะ
บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ
ฝนก็เริ่มปล่อยๆมาแล้วนะคะ
เมฆฝนมาเต็มเลยค่ะ
เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาทุกคน
ตอนนี้ก็เริ่มมีเม็ดฝนปล่อยๆนะคะเดี๋ยว
ไปดูปลากันนะคะที่ปากท่อว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่าปกติฝนตกหนักปลามันจะขึ้นมาที่ปากท่อนะคะ
ตอนนี้เราให้อาหารไก่ก่อนนะคะ ฝนตกหนักขนาดนี้ปลามันน่าจะขึ้นมานะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีหรือไม่มีนะคะ
เราจะไปดูกันนะคะ ที่ปากท่อว่า
วันนี้ให้อาหารไก่แล้วก็จะพาไป
จะมีปลาหรือไม่มีนะคะ
ให้อาหารกบกันนะคะ
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่บ้านของเรานะคะ รอกินเหยื่อนะคะ หิวมาก ค่ะ
นี่นะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะก็เป็นเศษอาหาร
เป็นตาต้มแซ่บเนาะ พอดีต้มแซ่บไก่หนุ่ม ไก่สาว
ที่เป็นเศษข้าวเศษอาหารนะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็จะมาใส่ถังไว้อย่างนี้นะคะ
แย่งกันแล้วนะคะเนี่ย
ก็มาให้ไก่กินแบบนี้นะคะ
ตัวไหนที่เก่งกว่าก็จะไล่ตีเพื่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ไก่บ้านของเฮานะคะ
นี่ค่ะ บางตัวถ้า กลัวเพื่อนก็จะไม่ได้กินนะคะ แบบนี้นะคะ ไก่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดู กบกันนะคะ จะไปให้อาหารกบกันนะคะ ปกติฝนตกกบจะไม่ค่อยกินทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้กบร้องนะคะ ไปดูกันนะคะ ไข่หรือเปล่า นี่ค่ะ เดี๋ยวให้อาหารกันนะคะ ฝนตกน้ำเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย จะกินหรือเปล่าเนาะ ไม่ต้อง อันนี้กบตัวเมียนะคะ คือจะไม่ให้เยอะมากนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เห็นไหมคะ เสียงร้องของอึ่งนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเพิ่มขึ้นเยอะมากนะคะ ฝนตกนะคะ จะให้อาหารกบ ไม่ต้องให้เยอะมากนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยกินนะคะ ฝนตก อ้าว ทำไมคะ เห็นไหม กอดกันอีกแล้วนะคะ โอ้ โดนเพื่อนกัดดูสิ ตัวนั้นน่ะ ทุกคนเห็นไหม หนังขึ้นไปเลยนะคะ โดนตัวที่ใหญ่กว่ากัดนะคะ อันนี้จะเป็นกบวัยรุ่นนะคะ บางตัวก็กอดกันแบบนี้นะคะ เหมือนจะพร้อมผสมพันธุ์แต่ก็ยังนะคะ โยนให้แบบนั้นเลยนะคะ ฝั่งนู้น มีกบตัวใหญ่กระโดดเข้ามาหากบตัวอีกแล้วนะคะ เนี่ย มันกระโดดขึ้นตรงอิฐตรงนี้นะคะ แล้วมันก็ลอดตาข่ายสีฟ้าเข้ามานะคะ ไม่ใช่มันกินกบตัวเล็กหมดแล้วหรอ นี่นะคะ เห็นไหมลงมากิน อาหารแล้วเห็นไหมทุกคน กระโดดลงมากินเหยื่อแล้วนะคะ กอดกันแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหม บางตัวก็ตัวผู้ก็กอดกับตัวผู้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย กอดกันละ 3 คู่นะคะ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห เหมือนจะพร้อมผสมมากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอแฟนมาก่อนนะคะ ถ้าก็จะจับกบผสมนะคะ ไม่รู้ว่าถึง10 วันหรือยังนะคะ บ่อนี้จะเป็นกบตัวผู้นะคะ ฝนตกน้ำก็เพิ่มขึ้นเยอะนะคะ โอ้ ให้ปริมาณ เท่านี้พอนะคะ เพราะว่าส่วนมากเวลาฝนตกจากการที่สังเกตมา บ่อยครั้งเขาไม่ค่อยกินนะคะ หัวอาหารแบบนี้นะคะ บรรยากาศคือตัวนี้ก็ขังน้ำไปก่อน อันนี้ก็จะเป็นกบ อนุบาลทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย ขึ้นเต็มเลยค่ะ โอ้ ตัวนู้นใหญ่มาก คนเห็นไหมที่ปากท่อที่ท่อนะคะ ตัวใหญ่ก็จะเป็นกบใหญ่เนี่ย ไม่ใช่กินตัวเล็กเข้าไปแล้วเหรอนะคะนี่ เห็นไหมคะ อยู่ที่จับอยู่ที่หญ้านะคะ แล้วก็ตรงโฟมก็คือกบนะคะ เนี่ยเต็มหมดเลย วันนี้ยังไม่ได้ตักออกนะคะ ทุกคนดู อันนี้ไข่เขียดตะปาดนะคะ ทุกคนรู้จักเขียดตะปาดไหมคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะคะ อันนี้เป็นอาหารเบอร์2นะคะ นี่ค่ะ อาหารเบอร์2นะคะ กินเก่งมาก มันมาอีกแล้วค่ะ ครึ้มฝนมันมาอีกแล้วจ้า วันนี้ฝนจะตกทั้งวันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินนะคะ ร้องแล้วจ้า มันพร้อมผสมพันธุ์มากเลยนะคะ กบ บรรยากาศแบบนี้คือจะร้องทั้งวันนะคะ มืดฝนมาอีกแล้วนะคะ เนี่ย ดู เนี่ยค่ะ เห็นไหมก็จะเริ่มลอยมากินนะคะ พอแล้วนะคะ ให้แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวไป หิ้วแบบ2กระปุกแบบนี้พร้อมกันนะคะ อะไรของพวกเธอไหนอ๋อ มันจับคู่กันทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะ เหมือนกับว่าพร้อมผสมพันธุ์มากหรือว่าฝนตกมันก็จะ บ้านภาษาอีสานจะเรียกว่าห่าวนะคะ ห่าวก็คือดีใจมันดีใจแปลว่าตื่นเต้นนะคะเนี่ย มันโดนน้ำฝนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้กอดกันเห็นไหม ซ้อนสามไม่ได้นะคะเนี่ย ผิดกฎหมายนะจะซ้อนสองซ้อนสามแบบนี้ไม่ได้นะคะ กบเหมือนเป็นกบกระเทยหรือเปล่า ให้อีกนิดนึงนะคะ เห็นไหม กบหนุ่มนะคะร้อง อันนี้ว้าว ทุกคน ต้องไปจับออกนะคะ เดี๋ยวมันจะมากินตัวเล็กหมดนะคะเนี่ย มาจังไหนเนาะ คือหลอดมาได้ ทุกคนเบิ่ง เห็ดสีเหลืองจับอยู่ก้อนอิฐอยู่นะคะ มาได้จังไหนล่ะเนี่ย มากินกบตัวน้อยมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะเลย เดี๋ยวต้องไปจับออกนะคะ มันจะกินกบตัวเล็กนะคะ เดี๋ยว จะลงไปจับไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ เสียงร้องดู โอ้ย มาจังดี เห็นไหมคะ ตัวที่โตกว่าจะกินตัวเล็กนะคะเนี่ย น้ำเยอะมันไม่กินนะคะ ถ้าน้ำน้อยมันจะกินกันนะคะ ดู เดี๋ยวจะไปจับกบตัวนั้นออกแล้วเราก็จะไปดูปลาที่ปากท่อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูปลากัน อุ้ยปลาบนน่ะ คนไปดู
ลงไปก็แล่นหนีเลยเนาะ
เอาเปิดไปถ่ายหน่อยมันจะบุขึ้นมาบอก
ผู้ยังไง
ครูเป้า ครูเป้า เสียงอึงเสียงอึง อึงห้อง คนเห็นบ่ โอ้เห็นบ่เห็นบ่ นี่นะคะ อันนี้เป็นสระของเรานะคะ นี่สิมาเบิ่งปลาอยู่นี่นะคะเบิ่งมัน ว่ามันจะขึ้นมาบ่ฝนตก นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงอึ่งไหมคะ อึ่งกับห้อง เนี่ยค่ะ ดู มันมืดมาแล้วจ้าเดี๋ยวก็ตกนะคะนี่ มาต้องมาถ่ายก่อนที่ฝนตกนะคะ นี่นะคะมาดูปลากัน เอาแล้วจะย่างไปพุ่นอยู่บ่ ฮะ จะย่างไปกกแต่อยู่บ่ คนดูหญ้าก็รกมากเลยนะคะเนี่ย มีปลาดุกนะคะ ปกติฝนมันตกเยอะก็จะมีปลาดุกนะคะ ขึ้นไปที่ปากท่อแล้วก็ปลาเข็ง ปลาเข็งหรือปลาหมอนะคะ ขึ้นไป ตรงนี้ไม่ใช่ปากท่อนะคะ อยู่ตรงนู้นทุกคนเห็นไหมหญ้ารกๆตรงนู้นนะคะ ต้องเดินไปตรงนู้นนะคะ นะคะดูเห็นไหมเห็นไหม ที่ป่าหญ้าทุกคนเห็นตรงน้ำนี่นะคะ ปลานะคะเนี่ยปลามันขึ้นมานะคะดู เห็นไหมคะ ตรงกอหญ้านะคะ ตรงที่น้ำ นะคะ นี่ ปลามันขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฝนตกใหม่นะคะ ปลามันก็เลยห่าวแบบนี้นะ น้ำฝนตกลงมานะคะ ปลาเลยห่าวนะคะ โอ้เห็นหอดตัว ดูกัน ย่างไปไกลมันจะบดมุดน้ำหนีเบื่อ ไปใส่แล้ว ขึ้นมาตื้นขนาดฝนตกนะคะมันอาจจะขึ้นมาน้ำป่าหยาบนี่ก็ได้เนาะ ปลาบืน ปลามันบืนขึ้นมานะคะนี่ เดี๋ยวจะเดินไปดูที่ปากท่อกันนะคะ ว่ามีหรือเปล่าเห็นไหม ปลานะจ๊ะนั่นกับแม่นปลา มาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นไหม มันก็ขึ้นไปจากสระเรานี่นะคะ ขึ้นไปบริเวณปากท่อทุกคนเห็นหญ้าขยับไหมคะ อันนี้คือปลานะคะ น่าจะเป็นปลาดุกนะคะ จะขึ้นมาตรงนี้ เจอปูนาด้วยจ้า ทุกคนเห็นไหม เจอปูนาด้วยนะคะ สงสัยจะเป็นปูที่เราเอามาปล่อยนะคะ ไม่รู้จะขังไว้ไหน คือตอนนั้นไปได้เยอะมาก นี่นะคะ ทุกคนดู กล้ามของเขา เห็นไหม เจอปูนาด้วยค่ะ ระวังมันหนีบนะคะเนี่ย ปูนามันหนีบเจ็บมากเลยนะคะ ดูกล้ามใหญ่มาก นี่นะคะ ปูนา ฝนตกมันไม่ชอบน้ำเยอะๆมันก็ขึ้นมาตรงฝั่งแบบนี้นะคะ เราคงจะตอนแรกเราว่าจะพาทุกคนไปที่ปากท่อ แต่ว่ามันรกเราคงจะไม่ไปคนเดียวนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเท้าอาร์ตหัวย่าเกษตรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องมือใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ